สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาระดีมีความรู้อีสาน ยูทูป โอ้ยเอาแต่เสาอยู่นะครับเนาะเฒ่าแก่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมอีสานยูทูป
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวหน่อยจังหน่อยครับ เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ผมนายเกียรติศักดิ์เชิงล่ำนะครับพิกัดอยู่บ้านหนองเต็งครับตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ
อ้าวมื้อนี้ มาเฮ็ด ขั้นตอนใดครับ ตอนนี้ครับ
สมเกสรบักอือครับ
สมเกสรบักอื้อ
เพราะว่า เหตุใดเฮาจังสมนะครับ
ครับผม
คือความหมายของเพิ่นนั่น ก็คือเฮาใส่ใส่ดอกตัวผู้นะครับมามาสมกับตัวแม่เพิ่นก็สิมีดอกตัวผู้ตัวแม่ นะครับบางท่านพี่น้องอาจสิบ่ฮู้จักเพราะว่าพื้นบ้านของเฮาแต่กี้ บ่มีการสม
อืม
เนื่องจากว่าบักอือซุมื้อนี้เพิ่นต้องสม
ครับ
สาเหตุที่สมคือเฮาปลูกหลายครับในเมื่อเฮาปลูกหลายนี่ผึ้งหรือว่ามิ่มอาจสิบ่เพียงพอ
อืม
สำหรับสิดึงเกสรไปสมกันนะครับ ก็เลยต้องเฮาต้องสมซอยนะครับ
สมัยของมื้อนี้แฮ่งแต่ผึ้งกับมิ่มแฮ่งแต่อึดแน่เนาะ
แม่นครับผมแม่นแม่นครับ
<laughs> อึดเลยได้มิ่มกับผึ้งคุมื้อนี้
ครับ ก็ต้องลุกมาสม ช่วงแต่เช้าๆครับ เพราะว่าบักอื้อเพิ่นนี่สิออก ออกออกดอกในในช่วงระยะ เดือนครึ่งนะครับ หรือว่าสี่สิบห้ามื้อ
อืม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้หก หกโมงกว่าๆเนี่ยครับหกโมงเช้า
ต้องใช้เวลาช่วงเช้านี่แม่นบ่
แม่นครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้ามาเลยบ่
ตั้งแต่ทำมันก็ตีห้าพุ่นละครับ
โอ้ <laughs>
<laughs> แต่ว่าอากาศมันหนาวครับมื้อนี้
โอ้อากาศหนาวนะครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ นี่นะครับ
ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต้องเอาช่วงหนาวๆนี่แหละเนาะอ่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับต้องเอา แบบใดนะครับเป็นเอาดอกตัวใดครับ
เอาดอกตัวผู้นะครับ
ดอกตัวผู้ใช้ครับลักษณะดอกตัวผู้เก็บเบิ่งเบิ่ง
นี่ก็นะครับ ดอกตัวผู้จะเป็นจังซี่นะครับ
ดอกตัวผู้เดี๋ยวก่อนนะครับเด้อ
นี่นะครับ ดอกตัวผู้
เดี๋ยวเนาะครับ
นี่ครับ
โอ้นี่แม่นบ่
ครับผม
อืมอืมเดี๋ยว นี่มันจะเป็นอ่าเกสรมันขึ้นมาอันเดียวแม่นบ่
แม่นครับผม
อันเดียวครับอ่ะวิธีเอาครับพี่น้องบัน
อันเดียวนี่ครับ เก็บออกมานะครับนี่
ต้องเก็บออกมา ต้องระวังเลยนะครับเด้อ
พอเก็บออกมาแล้วก็เฮามามามาฉีกตัวนี้ออกนะครับ ตัวไอ้ที่ดอกเพิ่นออก
อืม
ก็สิแนมเห็นไอ้เกสรของเพิ่นนะครับนี่
ครับ
นี่นะครับ เกสรของเพิ่น
อืม
ติดอยู่
อ่าเกสรเพิ่นจะอยู่รอบๆแม่นบ่
แม่นครับรอบๆสีเหลืองนี่ครับ
สีเหลืองๆเนาะ
ครับ บัดที่นี้เฮาก็ใส่ตัวนี้มามาสมกับตัวแม่เพิ่นนะ
เอา สมตัวแม่ใส่ครับตัวแม่
ตัวแม่เพิ่นลักษณะเพิ่นสิเป็นจังซี่นะครับ ตัวแม่ดอกตัวแม่เพิ่นนะครับ นี่นะครับ สีบานๆนะครับบานๆมีมีหลายกีบนะครับ เฮาก็สมไปจังซี่นะครับ นี่ เอาเกสรนี่คือทาทาไปนะครับรอบๆส่ำนี้นะครับ
อืม แล้วจำเป็นบ่ครับที่เราต้องสมทุกดอกอยู่ในเครือเพิ่นนี่นะ
เอ่อคือ คือช่วงระยะสมนะครับเราเราก็ต้องสมทุกดอกเนาะครับ เพราะว่า
สมทุกดอกเลยบ่
แม่นครับ เพราะว่าระยะสมของเพิ่นนี่สิอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
โอ้
หนึ่งอาทิตย์เราต้องสมคือระยะระยะนั้นคือเราต้องการหน่วยหน่วยเพิ่นเนาะครับ เพราะว่าการสมนี่คือสมเพื่อหยังสมเพื่อเพื่อว่าเพราะว่าถ้าเราสมแล้วหน่วยเพิ่นก็สิได้ใหญ่ขึ้น
อืม
ความสมบูรณ์ของเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้รับเกสรของตัวผู้เข้าไปเต็มที่
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอเนาะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราบ่สมก็สิติดอยู่แต่ว่าติดน้อยเพราะว่าแต่กี้เราต้องอาศัยผึ้งและมิ้มเนาะครับ เป็นแมลงที่เพิ่นสิตอมตอมดอกตัวนั้นไปไปสู่ดอกตัวนี้นะครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าซุมื้อนี้พวกมิ้มพวกผึ้งมันบ่ค่อยมีนะครับ
แม่นครับ
เราก็ต้องใช้คนนะครับประยุกต์ขึ้นมาเพื่อสิให้อ่าหน่วยและผลเพิ่นเนี่ยทั่วถึงกัน
ครับ อืม ครับ
เราสมทั่วถึงนะครับ
ครับผม ก็
เราก็สิสมอยู่ไอ้ช่วงเพิ่นดอกนะครับ หลังจากเราปลูกได้อยู่สี่สิบห้ามื้อเพิ่นก็สิออกดอก เมื่อออกดอกแล้วเราก็เริ่มสมนะครับ เอาเก็บดอกตัวผู้มาสมตัวแม่
ครับ
นะครับก็สิสมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์
เราก็สิพอนะครับ
อืม
หนึ่งอาทิตย์ก็สิพอพอดี
ครับผม
นะครับ
สี่ไร่สองงานนี่ต้องใช้เวลาอยู่หนึ่งอาทิตย์
แม่นครับ
ต้องให้หมดเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ต้องให้หมด
คือเราสมทุกมื้อนี่คือเราสมหมดแล้วครับหมดหมดสวนเพิ่น
อืม
นะครับ
และครั้งต่อไปนะครับ หลังจากสมครั้งนี้แล้ว จะได้สมอีกบ่ครับ
บ่บ่ครับบ่ได้สมอีก
คือเราเอาเฉพาะที่เราสมนี่
แม่นครับ
ถือว่าเป็นขั้นตอนที่เราคัดเลยแม่นบ่คัด คัดไซส์เลย
แม่นครับ เพราะว่า
อืม
เราเราต้องการแบบว่า เครือหนึ่งเราต้องการแค่สองหน่วยนะครับ ต้องการแค่สองหน่วย
อืม
เพราะว่าเพื่อหยังเพื่อให้เพิ่นได้ได้ใช้ตามที่ตลาดต้องการเนาะครับ
ครับ
คือห้ากิโลขึ้นนะครับ
การสมนี่คือการคัดไซส์เลยล่ะ
แม่นครับ ถ้าเราสมคือดอกเพิ่นเกสรสมบูรณ์ เพิ่นก็สิหน่วยใหญ่นะครับ รูปร่างงามนะครับบ่บิดบ่เบี้ยว
อืม อืม ครับผม
ครับ
อืม ๆ
สิประมาณนี้นะครับในการสมบักอึ
ครับผม ครับ ครับ แล้วถามอีกนะครับว่า เราสังเกตได้จั่งใดครับ ที่หลังจากเราสมแล้วมันติดหรือบ่ติดครับ
เราสังเกตจั่งซี้เด้อครับ หน่วยหน่วยที่เพิ่นสิติดนี่ออกใสๆนะครับ
ออกใส
ครับใสๆเหลื่อมๆแม่นครับที่ติดแล้ว
ๆ นี่คือหน่วยที่ติดแล้วแม่นบ่ นี่หลังจากสมได้จักมื้อครับนี่
มื้อวานนี่ครับตัวนี้ มื้อวานนี่เพิ่นก็สิใหญ่ทัน
อืม เอาคือใหญ่ไวเนาะ
แม่นครับสิใหญ่ทันทีเลย
นี่แค่หนึ่งวันนะครับ นี่แค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ
ครับ เพิ่นสิใหญ่ทันทีบัดทีนี้เพิ่นก็สิมีหน่วยของเพิ่นออกไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
หน่วยม้วนนั้นถ้าเกิดว่าหน่วยตัวนี้ติดแล้วม้วนนั้นเพิ่นก็สิบ่ติดนะครับเพิ่นสิ้
โอ ก็ใส่ใส่หลุดลง
สลัดออก
สลัดถิ่มเลยบ่
แม่นครับมันสิสลัดถิ้มมันสิเหลืองนะครับ
เอ้าผมสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ หลังจากสมมาหนึ่งวันนะครับ เพิ่นติดแล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับติดแล้ว
แล้วก็ต่อมาในเครือเดียวกันเด้พี่น้อง นี่เพิ่นก็จะสลัดออกแม่นบ่หลังจากนั้นติดแล้วสลัดไปตามเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่น ครับครับ
ก็สรุปว่าในเครือนี่ได้ประมาณหนึ่งหน่วยหรือสองหน่วย
หน่วย หนึ่งหน่วยครับ
หนึ่งหน่วยเท่านั้นแม่นบ่ครับ
หนึ่งหน่วยนี่เหนียวเบิ่งตัวนี้ผมจะให้สังเกตเบิ่งง่าย
ครับพี่น้อง ครับมาสังเกตนำกันครับพี่น้อง
นี่ครับ ตัวนี้นะครับคือสมที่ติดแล้ว ตัวนี้สมได้อยู่อ่าสามมือนะครับ
สามวันสามมื้อนะพี่น้อยแน่หน่วยใหญ่เนาะ
ครับ ติดแล้วครับบัดที่นี่มือว่านนี่มาสมตัวนี้ไว้เครือเดียวกันนะครับมาสม
เครือเดียวกัน
บัดนี้เพิ่นบ่ติดนี่ครับเพิ่นสลัดออกเบิ่งง่ายครับนั่นนะ
โอ
นะครับ
้
เพิ่นสิเงาเงา
อืม
ออกสีอันนี้แหน่จักหน่อย
นี่นี่บ่ได้รับการสมแม่นบ่นี่
สมไปแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นติดแล้วเพิ่นสิสลัดตัวนี้ออก
ถึงสิแม่นสิสมในเครือเดียวกันสองดอกแต่ถ้าดอกใดดอกหนึ่งติดคือดอกต่อไปกับอื่นๆก็คือสลัดออก
ครับ สลัดออกครับ
โอ้โดยอัตโนมัติเนาะ
แม่นครับ นี่นี่สังเกตเบิ่งเครือนี่เครือนี่นะครับตัวนั้นสมตัวนั้นบ่ติดครับนั่นเพิ่นสิมาติดตัวนี้เพิ่นสิม่องๆขึ้น
อืม โอ้ถ้าเครือใดถ้าเครือนั่นหน่วยใดหน่วยหนึ่งติดก็คืออีกหน่วยหนึ่งก็คือต้องสลัด
ครับ แม่นครับเพิ่นสิสลัดออก
ครับผมครับครับ
นั่นนั่นครับตัวนั้นตัวอย่างตัวหนึ่งไปอีกคือกันเลยครับ
ครับพี่น้องมาเบิ่งอีกตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับที่ติดแล้วนะครับในเครือเดียวกัน
<laughs> นี่นะครับ เอ่อติดแล้วนะครับนี่
ครับผมก็มาเบิ่งอีกเครือ
ตัวนี้ ประมาณสามมือตัวนี้มือว่านครับนี่นี่
นี่ครับเพิ่นก็เริ่มจะเหงา
นี่เพิ่นบ่ติด ครับ
แล้วก็สิสลัด
สลัดออกครับ
ตัวเองไปโดยอัตโนมัติเลย
คือคือบ่ใหญ่ แม่นครับตัวนี้เพิ่นสิ
อืม
ดึงอาหารมาเลี้ยงโดยตรง
ครับผม
มันสิมันสิเป็นทุกเครือเลยครับนั่นสังเกตเบิ่งนะครับ
อืมอืมอืมไปเรื่อยๆครับนี่ผมจะให้เบิ่งนะครับ
ครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่
มันสิมีคือกันเลยล่ะครับนี่ มันบ่ได้แตกต่างอิหยังเลยครับนี่
อืม นี่ก็คือเครือหน่วยที่ติดแล้ว
ครับผมตัวนี้
อ่าที่บ่ติดก็คือสลัดไป
ตัวนี้คือสมมื้อวานนี่คือสิเป็นแนวนั้นครับ
อืมอืม
คือกันครับ เครือนั้นคือกันครับ
อืม
คือกันเลยครับสังเกตง่าย
นี่คือประมาณสามมือแม่นบ่
สามมื้อครับตัวนี้สามมื้อ
สามมือโอเคนะครับมันจะแตกต่างแบบนี้พี่น้องเนาะเนื้อที่จักไรก็ครับอยู่นี่นี่
อ่าตัวนี้มื้อวาน อยู่นี่มันสิสี่ไร่สองงานครับ
สี่ไร่สองงาน
ครับสี่ไร่สองงานนะครับ ที่ที่ปลูกอยู่นี่ครับผม
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกด Subscribe นำและก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้องกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆครับผมจากอีสาน ยูทูป นะครับหวังว่าพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็คงสิได้ประโยชน์บ่หลายก็น้อยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ การเหตุการทำในรูปแบบของคุณเกียรติศักดิ์เชิงร่ำครับผมครับคุณเกียรติศักดิ์ครับท้ายสุดสุดท้ายก็อยากให้ฝากไปถึงพี่น้องที่กำลังคิดสิหาแนวเฮ็ดนะครับก็อยากให้คุณเกียรติศักดิ์แนะนำพี่น้องเฮาแหน่ครับ
ครับผม ครับผมสำหรับพี่น้อง อ่าชาวเกษตรของเรานะครับ ที่มักในการเฮ็ดพืชสวนต่างๆนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ อ่ากับผมนะครับนายเกียรติศักดิ์เชียงลำนะครับ
เบอร์โทร
ครับสำหรับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามนะครับสามห้าสามห้าเก้าห้าแปด
หรือติดต่อทางเพจมีบ่
นะครับ อ่าสิมีทั้งไลน์ครับ
เฟซ ทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก
ครับผมคือไอ้หนุ่มน้ำยืนนะครับ
ครับผมติดต่อมาทางเฟซบุ๊กเพิ่นก็หนุ่มน้ำยืนนะครับ
ที่ อ่า หนุ่มน้ำยืนนะครับสามารถอ่าผมสิให้เป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับ
อืม อืมเท่าที่สิให้ได้เนาะ
ครับผมเท่าที่ความรู้ของผมที่มี
อืม
กับเอ่อ ในพี่น้องว่าอยากปลูกอยากเฮ็ด มีพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับกลับมาเรียนรู้ได้นะครับ เพราะว่าของผมเดี๋ยวนี้มันก็มีทั้งไอ้ต้นหน่วยใหญ่ ทั้งกำลังปลูกทั้งกำลังสมมีทุกรุ่นนะครับ
ครับผม
ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเราได้ศึกษา
ครับ
เนาะได้เรียนรู้ในในจุดนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับ
ครับ
อ่าสิโทรมาก็ได้นะครับ หรือว่าสิมาด้วยตนเองก็ดีนะครับ
ครับผม
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าผู้ใดสนใจในในด้านการเกษตรนะครับ หาอาชีพเสริม
ครับ
นะครับก็ติดต่อได้นะครับผมยินดีครับผม
ครับผมครับผมกะ กะขอบคุณหลายๆนะครับ ท่าน อ่าสอบตครับ
ครับผม
เกียรติศักดิ์เชิงรำนะครับ สมแล้วนะครับที่ได้รับเกียรติ ตำแหน่งและก็ในฐานะผู้นำนะครับ ที่ค้นคว้าหามาให้ พี่น้องได้เฮ็ดได้ตามความรู้ที่ท่านได้มากะหวังว่าพี่น้องเฮาได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คงจะได้ประโยชน์จากคุณเกียรติศักดิ์เชิงรำบ่หลายก็น้อยนะครับเนาะสำหรับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้นะครับผมอีสาน ยูทูป ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่สละเวลาอันมีค่าของท่านและก็มาให้ความรู้พี่น้องและก็ผมผ่านช่องอีสาน ยูทูป ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
บริษัทเขาให้ให้ให้ไล่มาบัดนี้